สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ วาร์ปมาอยู่แถวแยกไฟฉายนะ แถวถนนจรัญนะครับ พอดีแวะไปเอาของก็เลยลอง เปิดคลิปดู ช่วงนี้รถผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แบบ บางทีงัดควิกชิปขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างแบบนี้ ลองโทรถามอยู่ในกลุ่มบอกว่าเป็นที่เซ็นเซอร์เกียร์นะ ต้องล้างเซ็นเซอร์ ยังไม่ได้มีเวลาเอาไปล้างเลยนะครับ พอจะเอาไปก็ฝนตกตอนเช้า ไปเหี้ย ตัดหน้ากูแบบนี้เลยเหรอ ฟังเสียงในอุโมงค์โคตรหวานเลย ช่วงนี้ก็ฝนก็ตก ตอนเช้าตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะวันหยุด ว่าจะออกไปขับรถเล่นก็ไม่ได้ไป มีวันนี้แหละที่ฝนมัน ไม่ตกนะ ก็ไม่แน่ตอนบ่ายมันอาจจะตกก็ได้ โอ้โหเหี้ยเอ้ย แม่งเล่นมาตัดหน้ากันแบบนี้เลยเหรอวะ